สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับ Olight Warrior X4 นะครับนะตัวนี้จะเป็นไฟฉายนะครับนะเขาบอกว่า rechargeable long range นะครับ tactical flashlight with tail switch นะครับเป็นไฟฉาย tactical นะครับสำหรับการส่องระยะไกลนะครับ ตัวนี้นะครับนะถ้าเราดูที่ตัวกล่องนะครับเขาบอกว่าความสว่าง 2,600 ลูเมนส์นะครับระยะแสง 630 เมตรนะครับนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับนะเนี่ยครับ โอ้เป็นไฟฉายที่สวยงามเลยครับนะครับนี่เป็นสวิตช์ท้ายนะครับนะตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับนะก็รองรับการชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับนะมี tactical ring ตรงนี้ด้วยนะครับแต่จะไม่มีคลิปนะครับที่เป็นโลหะนะครับในส่วนของนะครับโคมเป็นโคมผิวเรียบนะครับหลอด LED นะครับเป็น SFT นะครับ70นะครับนะก็ตัวนี้นะครับหลอด LED เนี่ย SFT 70 ในโคมผิวเรียบนะครับค่า Candela เนี่ยประมาณสัก 99,310 แคนเดล่านะครับนะความเข้มแสงจัดมากนะครับนะ หลอด SFT 70 ตัวนี้นะครับนะ 5,700K ถึง 6,700K นะครับค่าแสงแล้วก็ CRI 70 นะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแบตเฉพาะของ Olight นะครับนะ21700 5,000 มิลลิแอมนะครับเป็นแบตแบบ proprietary นะครับนะมีวงจรป้องกันนะครับนะต้องใช้แบตแบบนี้นะครับและในส่วนของเดี๋ยวผมขอใส่แบตเลยนะครับนะเนี่ยครับสวิตช์ท้ายนะครับเราสามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับตัวนี้จะเปิดฝาท้ายได้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับนะ นะครับก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเลยนะครับนะ ในส่วนของนะครับการชาร์จนะครับทุกท่านรุ่นนี้คือประทับใจมากนะครับก็คือว่าเขาทำระบบชาร์จนะครับนะเป็นแบบนะครับ USB-C แล้วนะครับซ่อนอยู่ที่คอนะครับเราก็นะครับหมุนนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับเปิดเข้าไปนะครับก็จะเจอนะครับตัว ชาร์จนะครับนะช่องชาร์จนะครับช่องชาร์จตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะด้วยนะครับนะเนี่ยว่าชาร์จเต็มหรือยังนะครับนะแต่ไฟบอกสถานะเนี่ยนะครับเวลาเราปิดเข้าไปเนี่ยเราใช้ไฟฉายเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นแต่ไฟฉายก็มีระบบการเตือนแบตเตอรี่อ่อนนะครับก็คือว่าเขาจะสั่นนะครับเขาจะมีการสั่นเตือนนะครับนะ ในส่วนของการชาร์จนะครับก็จะมี USB-C แล้วก็ชาร์จแบบแม่เหล็กแต่ว่าตัวชาร์จแบบแม่เหล็กเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาด้วยนะครับนะการชาร์จแบบ USB-C เนี่ยนะครับตัวเนี้ย เวลาในการชาร์จเนี่ยประมาณสักนะครับ 2.5 ชั่วโมงนะครับ 2.5 ชั่วโมง ในส่วนของ ไม่ใช่ครับ 3.5 ชั่วโมงนะครับ 3.5 ชั่วโมง และในส่วนของการชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ <coughs> ถ้าเราใช้แบบแม่เหล็กชาร์จเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะครับจะใช้เวลานานนะครับนะประมาณนั้นนะครับ เตือนแบตเตอรี่อ่อนแบบมีการสั่นนะครับการกันกระแทกก็อยู่ที่ราวๆ2เมตรนะครับ2เมตร แล้วก็การกันน้ำก็อยู่ที่ราวๆสัก IPX นะครับ IPX8 นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับไฟฉายตัวนี้นะครับนะ โอเคนะครับนะ ก็โดยรวมนะครับนะแสงดีนะครับแสงสวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่จะได้ในกล่องนะครับ ก็จะมีสาย USB-C ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของซองนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ ในส่วนของซองผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับนะเนี่ย ใช้งานสะดวกนะครับนะเราก็เหน็บตัวซองเนี่ยติดกับเข็มขัดนะครับ เวลาใส่ก็ประมาณนี้ครับเอาหัวลงก่อนนะครับนะเวลาจะดึงก็ดึงแบบขึ้นแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับนะปุ๊บนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับนะค่อนข้างสะดวกมากนะครับนะ อุปกรณ์ครบครันเลยครับนะในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับนะ ข้อมูลความสว่างกันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะ ในส่วนข้อมูลความสว่างนะครับ มันจะมีที่ตัวคู่มือตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่กล่องนะครับ ผมว่าดูที่กล่องจะดูง่ายกว่านะครับเดี๋ยวขอขยับกล่องมาตรงนี้เลยนะครับนะทุกท่านนี่ครับ ในส่วนของข้อมูลความสว่างนะครับเขาจะแบ่งกลุ่มโหมดเป็น 2 กลุ่มครับ Regular Mode นะครับกับ Tactical Mode ในส่วนของ Regular Mode เนี่ยนะครับ โหมด High เนี่ยจะมีแค่ 2 โหมดนะครับ High เนี่ย 2,600 ลูเมนเลยนะครับ เปิดได้ประมาณ 3 นาที จากนั้นจะลดระดับมาที่นะครับ 1,000 ลูเมนนะครับ เปิดได้อีก 140 นาทีนะครับ จากนั้นก็จะลดระดับมาที่ 300 ลูเมน เปิดได้อีก 20 นาทีนะครับ ระยะแสงก็ 630 เมตรเลยนะครับ ในส่วนของ Low เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 300 ลูเมนครับ เปิดได้ตั้ง 8 ชั่วโมงเลยนะครับนะประมาณนั้น ขนาด Low เนี่ยก็ยังระยะแสงได้ถึง 210 เมตรนะครับ ใช้จริงก็ประมาณสัก 100 เมตร 100 กว่าเมตรได้นะครับ ในส่วนของ tactical mode นะครับ โหมดยุทธวิธีนะครับ medium เขาเนี่ยนะครับก็ 1,000 ลูเมนนะครับ เปิดได้ 150 นาที แล้วจากนั้นก็จะลดระดับแสงลงเหลือ 300 ลูเมน เปิดได้อีก 20 นาทีนะครับ ระยะแสงนะครับก็ราวๆสัก 390 เมตร ในส่วนของ strobe นะครับนะ strobe ก็นะครับ 2,600 ลูเมนนะครับนะ 2,600 ลูเมนเปิดได้นานถึง 330 นาทีนะครับนะประมาณนั้น แต่ผมคิดว่าเขาก็คงลดระดับแสงลงเพราะว่า strobe เนี่ยมันก็มีความร้อนเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับนะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับนะน้ำหนักไฟฉายนะครับนะก็ราวๆนะครับนะ249 กรัมได้นะครับนะโอเคนะครับนี่ก็คือในส่วนของข้อมูลนะครับนะความสว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลการใช้งานกันครับทุกท่านว่า นะครับไฟฉายตัวนี้นะครับใช้งานยังไงนะครับโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับนะตัวนี้นะครับใช้งานง่ายเพราะว่ามีสวิตช์ท้ายนะครับแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ผมตั้งโหมดอยู่ที่โหมด regular mode นะครับก็เรากดครึ่งได้นะครับปล่อยดับนะครับ Regular Mode เนี่ยนะครับมันจะสตาร์ทที่โหมด low นะครับนะ ก็คือ300ลูเมนนะครับกดครึ่งนะครับได้แบบนี้แต่ถ้าเรากดครึ่งแบบไวๆนิดนึงปั๊บเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับได้แล้วนะครับนะประมาณนั้นนะครับและถ้าเรากดเต็มตามนะครับก็จะได้นะครับนะโหมด High เลยนะครับนะ ถ้าจะเปิดโหมด High นะครับก็นะครับปล่อยกดไวๆนะครับนะแล้วมันก็จะติดนะครับกดเข้าไปลึกๆนะครับอันนี้ก็ดับนะครับประมาณนั้นนะครับนะ กดค้าง low นะครับนะกดเต็ม High นะครับถ้าปล่อยนิ้วก็ดับนะครับถ้าจะให้มันติดก็กดเบาๆครับปึ๊บอย่างนี้ครับนะหรือกดเต็มครับ เบาๆนะครับไวๆด้วยนะครับนะแบบนี้มันก็จะติดแล้วนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับถ้าจะเปลี่ยนโหมดไปเป็นโหมด Tactical นะครับการเปลี่ยนกลุ่มโหมดนะครับก็จะต้องเปิดไฟฉายขึ้นมาก่อนนะครับแล้วจากนั้นเราก็ขันฝาท้ายครับทุกท่าน จนไฟมันดับเลยนะครับนะแบบนี้นะครับแล้วก็ขันเข้าไปใหม่ นะครับ ตอนนี้กลุ่มโหมดก็จะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับนะในโหมด Tactical นะครับผมแตะเบาๆนะครับนะตัวนี้จะเป็น Medium นะครับนะเห็นไหมครับมันแรงขึ้นมาแล้วประมาณ1,000ลูเมนนะครับแล้วถ้าผมกดลึกเข้าไปจนสุดนะครับมันจะกลายเป็น strobe แล้วนะครับนะ เนี่ยครับ นะโหมดยุทธวิธีแล้วนะครับ กดครึ่งแบบไวๆนะครับปุ๊บก็ติดแล้วนะครับนะ กดเต็มแบบไวๆมันก็ค้างได้นะครับเห็นไหมครับนะเรียบร้อยนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของการใช้งานนะครับโหมด regular mode แล้วก็ tactical mode นะครับนะ ส่วนตัวผมมองว่าไฟฉายตัวนี้นะครับมันเป็นไฟฉายสายลุยปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เลยนะครับนะเพราะว่าโหมดการใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานในการค้นหานะครับป้องกันตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ดีครับนะแต่ว่าถ้าจะปรับปรุงอะไรส่วนตัวมองว่ามันถ้ามีหลอดนะครับนะ สัก 5,000K น่าจะดีมากนะครับแล้วในส่วนของนะครับด้านข้างตรงนี้ถ้าสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคลิปได้ก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีบางคนอาจจะชอบใช้แบบคลิปไม่ชอบใช้แบบซองตัวนี้นะครับนะแต่นั่นก็อาจจะต้องทำให้เกิดการออกแบบบริเวณตรงแถวนี้และตรงแถวคอเนี่ยใหม่นะครับนะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแต่โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่นะครับแสงดีครับนะแสงดีมากนะครับแล้วก็นะครับ น่าประทับใจนะครับนะ ในส่วนของความแรงแล้วก็ระยะแสงที่มันทำได้นะครับในหัวเล็กขนาดนี้นะครับนะ โอเคนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปเดินชมแสงกันครับว่าแสงตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับ Olight Warrior X4 นะครับนะอันนี้ก็ขอโชว์โหมดนะครับTactical ก่อนเลยนะครับนะ โหมด Tactical นะครับก็จะมีแสงแค่ 2 ระดับนะครับนี่คือระดับแสงคงที่นะครับก็คือประมาณ1,000ลูเมนนะครับนะ ลากกันยาวๆได้เลยนะครับประมาณสัก150 นาทีเลยนะครับนะตามคู่มือก็ไม่ได้บอกว่า drop นะครับนะ หลอดตัวนี้ก็น่าจะเป็นหลอด SFT 70นะครับนะแสงขาวนะครับแสงค่อนข้างสวยเลยครับนะ ไม่ได้ติดด่างอะไรนะครับที่ hotspot เนี่ยอาจจะดูเป็นด่างๆนิดนึงนะครับถ้าฉายเข้าไปที่ ผนังสีขาวนะครับแต่ว่าใช้งานจริงมันไม่เห็นหรอกนะครับนะมันนิดเดียวนะครับนะเป็นธรรมชาติของหลอด SFT 70 นะครับแสงดีมากครับนะ วงแหวนด้านนอกก็ไม่ได้มีนะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับนะแสงดีมากครับ ไปดูที่ตัวบ้านนะครับทุกท่าน เหมาะกับการเป็นไฟฉายยุทธวิธีนะครับนะเอาไว้ไปลุยไปอะไรพวกนี้นะครับนะ นี่ครับอันนี้ก็คือที่ตัวบ้านนะครับนะนี่ส่องมาเห็นไหมครับ แสงสวยเลยนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะ ก็ตัวนี้นะครับสวิตช์เขาเนี่ยนะครับถ้าเรานะครับกดครึ่งนะครับนะก็จะได้แสงคงที่กดเต็มก็จะได้ strobe นะครับเดี๋ยวขอโชว์ strobe นะครับนะเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับปุ๊บนะครับนะกดเต็มก็จะได้ strobe แบบนี้นะครับนะทำนองนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ strobe นี่ 2,600 ลูเมนเลยนะครับ เดี๋ยวจะไป regular mode นะครับโหมดปกตินะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับ โอเคครับทุกท่านตอนนี้จะอยู่ที่โหมด regular mode นะครับผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับนะก็ มี 2 ระดับเหมือนกันนะครับนะมี low กับ high นะครับนะ low ตัวนี้ก็ประมาณสัก300ลูเมนครับนะ แสงอาจจะออกเป็นติดเหลืองๆเขียวๆนิดนึงนะครับในโหมดต่ำแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาการใช้งานอะไรนะครับนะมองเห็นนะครับระยะสนามบาสกำลังดีเลยนะครับเหมาะกับการส่องตรวจตรานะครับนะแสงกำลังดีนะครับ ไฟฉาย tactical ตัวนี้ไม่ได้มีโหมดแสงต่ำเลยนะครับนะพร้อมลุยอย่างเดียวเลยนะครับพร้อมปฏิบัติงานเหมาะกับตำรวจอะไรพวกนี้นะครับนะ การป้องกันตัวอะไรประมาณนี้นะครับ นะอันนี้คือโหมดนะครับ โหมด low นะครับนะโหมด low เดี๋ยวเราจะไปดูที่โหมดแรงสุดเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมขอกดเข้าไปก่อนนะครับนี่ครับ นี่คือโหมดแรงสุดนะครับนะ2,600 ลูเมนนะครับนะ ตามคู่มือก็อยู่ได้ราวๆสัก3นาทีนะครับอาจจะ 2-3 นาทีแล้วก็จะ drop ลงมาที่ประมาณสัก 1,000 ลูเมนนะครับนะประมาณนั้นนะครับ แสงสวยมากครับนะเนี่ยพอผมปล่อยปุ่มนี้มันก็ดับไปเลยนะครับนะ นะครับแป๊บนึงครับนี่ครับนะนี่กดแช่ไปแล้วครับนะโอเคนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉาย tactical ที่ผมประทับใจนะครับแสงสวยมากนะครับแล้วก็แรงมากนะครับ แสงพุ่งดีมากเลยนะครับแสงพุ่งดีมากแล้วก็ระบบป้องกันตัวเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายครับนะไม่ว่าจะเป็นแสงแรงสุดนะครับแล้วก็ strobe อะไรพวกนี้นะครับนะ ในส่วนของการเปลี่ยนกลุ่มโหมดผมรู้สึกว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับนะเราต้องเปิดไฟค้างไว้แล้วก็มาหมุนสวิตช์ท้ายอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะรู้สึกยากๆนิดนึงเนี่ยครับตอนนี้เขาค่อยๆกำลัง drop ลงมานะครับนะ กำลัง drop แสงลงมา ระยะต้นไม้นั้นประมาณสัก50เมตรได้นะครับตรงนู้นสัก100เมตรได้ก็เห็นโอเคเลยครับนะ หลอด SFT 70 นะครับดีนะครับ สิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือว่าส่วนตัวผมนะเขา ให้ซองมาบางทีเราอาจจะไม่อยากใช้ซองก็น่าจะมีคลิปแถมมาด้วยก็ดีนะครับนะ แล้วก็มีเวอร์ชั่นแสง 5,000K ก็น่าจะสวยเลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้ามีอีกกลุ่มโหมดหนึ่งเนี่ยที่มีโหมดแสงหลายๆโหมดให้เลือกใช้อย่างเงี้ยก็น่าจะดีนะครับ แต่โดยรวมเป็นไฟฉาย tactical นะครับยุทธวิธีที่แบบสุดยอดเลยนะครับตัวนี้นะ เหมาะกับการใช้งานยุทธวิธีนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับแสงดีครับแสงสวยมากนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจสินค้าก็ดูได้ที่ลิงก์ที่ผมแนบไว้เลยนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ